แต่ฉันจะรักฉันจะรัก
ทำไมเราต้องมีนาฬิกาหลายเรือน
เราเป็นคนมีเวลาครับ
พอพูดมาว่าเนี่ยเป็นคนมีเวลา
ผมไม่เคยคิดแบบนั้น
อาการมันเป็นยังไงคะวันนี้
อาการมันก็จะ ง่วงๆหน่อยครับง่วงๆมึนๆ
พ่อหนุ่ม
ครับผม
เขาแต่งตัวเป็นคนรวยค่ะ
แม่หูไม่ขาดนะ
ใส่ทุกอย่างที่มี
แม่เอาดีๆนะ
อ่ะแม่อันนี้แฟชั่นคนรวยค่ะ
แม่ใจเริ่มเต้นแล้วนะ เอาดีๆนะแม่นะ
ถ้าพี่เหลเห็นพี่เหลเรียกหมอ
แกล้งพี่เหลดีกว่าบอกวันนี้ภูมิชุดใหม่
ใช่คุมรอถ่ายแล้วไงครับ แต่พี่เหลยังไม่พร้อมไงคุณก็เลย หาอะไรใช่ครับ นี่เราก็ดูรวยขึ้นมาทันที
พูดถึง character วันนี้หน่อยพี่ภูมิ
วันนี้ก็ character เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนการแต่งตัวเพิ่มขึ้นนิดนึง
เพิ่ม accessory หน่อย
ใช่
ขอความสปอร์ตเพิ่มนิดนึง
ใช่
แต่งคือผิดขอความสปอร์ตเพิ่มนิดนึงค่ะ
สนุก
ผมว่าไม่ใช่ภูมิสนุกละ ผมว่าแม่ละเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อนนะครับ
หนึ่งสอง
ลุยบอกว่าเรื่องหน้าไม่
บางทีเพื่อนต้องพักการทำงานบ้างนะครับบางทีการทำงานหนักก็ไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะครับก็ ดูเอาไว้นะครับคนทำงานหนัก อาจจะเป็นอย่างนี้ได้
พี่ชินพี่
เขาจะจุ๊บกันแล้วอะ และฉันจะรัก ฉันจะรัก รักเธอทุกวินาที ให้เธอนั้นได้เข้าใจ ว่ารักแท้จริง มันเป็นอย่างไร